พี่น้องเอ้ย เบิ่งสถานการณ์แล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ที่ไฮ่ที่นาข่อยคือสิบ่ได้ดอก เบิ่งแล้วล่ะ พุ้น ผู้สิได้ข่อยเบิ่งแล้วพี่น้อง
ไปเบิ่ง
พุ้น
มอบให้ผู้ข่อยแพงพี้แหละ
คั่วหมัดคั่วหยังอยู่พี้ เบิ่งแน่พี้ เอ้า มันเป็นหยังนี่ เบิ่งดูท้องมันเป็นหยังนี่แม่นี่ นี่ นี่ เบิ่งดู
หมัด หมัด
บ่
ยาแม่ซื้อมาอยู่ไสเห็นอยู่บ่
จักแล้ว
สามโหลดนะ มาขูดใส่ให้เขา
เบิ่ง ชูก้าหยังลูก แต่ละมื้อจังซี่ล่ะครับพี่น้องนี่ หาหมัด หาหยังให้หมาอยู่พี้ มันไผอยู่พุ้นน่ะ บ่แม่นบักลำเพลินบ่ ไปลิๆๆ ไปนะ ลำเพลินมาแม่
มาแม่ ไปเลย
บักลำเพลิน ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปอีกแล้ว บักลำเพลินมาแม่
เขาสวาบหัวได้นั่น
มาแม่ มาแม่ มา พุ้น เต้นลิดๆๆๆ มานะแม่ โอ้ย ไปหยัง เพียงพิน ไปเลย หาแม่เลย หมาใหญ่สิกัด มา มาแม่ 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 มา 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 โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง ได้เลี้ยงอะไรได้คั่วเอาปานลูก แต่ละมื้อแต่ละดีพี่น้องเอ้ย นี่ บ้านเจ้าเป็นจังซี่บ่ ผู้ใดเลี้ยง บ้านผู้ใดเลี้ยงหมา เอ้า มันเป็นหยัง มันเป็นเมนบ่นี่ นี่ แม่น มันเป็นเมนเนี่ย มันอยากไปเลยนะ เห็นบ่น่ะ นี่
ไปเลย
เป็นเพราะมันอยากไป มันคือเป็นเมนยามนี่
แน่ แน่ บักลำเพลินเบิ่ง
มันคือเป็นเมนยามนี่ มันบ่แม่นยามหมาเซิงนี่ยามนี่ แม่นบ่
จักแล้ว หมาเฮาก็คือไปซั่นน่ะ
จาก
พุ้น แต่เซลๆ
ไปแล้วพุ้นพี่น้อง โอ้ย ไปนำหมาก่อน โอ้ย ยาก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  พี่น้องเอ้ย ฝากกดใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ยากคือตาเห็นนี่